ในโลกปัจจุบันที่เทคโนโลยีด้านการทหารเติบโตอย่างรวดเร็วการรบไม่ได้จำกัดอยู่แค่สนามรบแบบดั้งเดิมอีกต่อไปแต่อาวุธนำวิถีแบบแม่นยำกลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ทางทหารขีปนาวุธรุ่นใหม่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้สามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลได้อย่างแม่นยำรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงหนึ่งในระบบอาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคือขีปนาวุธ DP-11 ซึ่งถือเป็นการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีของอาวุธปล่อยนำวิถีระยะกลาง จุดกำเนิดของโครงการขีปนาวุธ DP-11 ขีปนาวุธ DP-11 เกิดขึ้นจากโครงการพัฒนาร่วมระหว่างกลุ่มประเทศพันธมิตรที่ต้องการสร้างอาวุธยุทธศาสตร์ที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว DP-11 ย่อมาจาก Dual Pulse Missile Model 11 ซึ่งสะท้อนถึงจุดเด่นของมันที่สามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจโจมตีเป้าหมายบนบกและทะเล โครงการเริ่มต้นในปี 2035 โดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่ขีปนาวุธรุ่นเก่าที่ไม่สามารถตอบสนองต่อระบบป้องกันสมัยใหม่ได้การพัฒนาใช้เวลาเกือบ 8 ปีก่อนจะมีการเปิดตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกในงานแสดงยุทโธปกรณ์นานาชาติปี 2043 ข้อมูลทางเทคนิคและการออกแบบ ขีปนาวุธ DP-11 ถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูงน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 2,200 กิโลกรัม ความยาวประมาณ 6.5 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 0.6 เมตร ติดตั้งหัวรบแบบโมดูล่าที่สามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามภารกิจ ระบบขับเคลื่อนเป็นเชื้อเพลิงแข็งผสมแบบ 2 ขั้นตอน ซึ่งให้แรงขับมหาศาลและสามารถส่งขีปนาวุธไปยังระยะไกลได้ถึง 800 1 200 กิโลเมตร ภายใต้ความเร็วสูงสุดที่มัค 4.2 ทำให้สามารถทะลุทะลวงระบบป้องกันของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนำวิถีอัจฉริยะ จุดเด่นที่สุดของ DP-11 คือระบบนำวิถีแบบผสมผสานที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงได้แก่ INS Inertial Navigation System สำหรับการเดินทางระยะไกลโดยไม่ต้องพึ่งสัญญาณ GPS ทหารเข้ารหัสระดับสูงช่วยเพิ่มความแม่นยำ Image Recognition AI ซึ่งสามารถตรวจสอบและปรับเป้าหมายตามข้อมูลภาพจริง Radar Seeker และ Infrared Seeker สำหรับการล็อกเป้าหมายขั้นสุดท้าย ระบบควบคุมยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับศูนย์ควบคุมภาคพื้นเพื่อเปลี่ยนเป้าหมายหรือยกเลิกภารกิจได้ทันทีหากมีการเปลี่ยนแปลงของสนามรบ หัวรบและรูปแบบภารกิจ DP-11 สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภทตามลักษณะภารกิจ ดังนี้ หัวรบแรงระเบิดสูง HFRAG สำหรับโจมตีพื้นที่เป้าหมายกว้าง หัวรบเจาะเกราะ Penetrator สำหรับเป้าหมายเสริมความแข็งแกร่งเช่นบังเกอร์หรือฐานทัพใต้ดิน หัวรบปล่อยคลัสเตอร์ Cluster Warhead สำหรับทำลายรถถังหรือหน่วยรบเบาในวงกว้าง หัวรบต่อต้านเรือ Anti-Ship Warhead ที่มีระบบติดตามเป้าหมายเคลื่อนที่ในทะเล หัวรบมาตรฐานมีน้ำหนักประมาณ 400 กิโลกรัม และมีความแม่นยำระดับเซฟต่ำกว่า 3 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดในหมวดอาวุธประเภทเดียวกัน ความสามารถพิเศษ ยิงจากแพลตฟอร์มหลากหลาย ขีปนาวุธ DP-11 ถูกออกแบบให้สามารถยิงได้จากหลายแพลตฟอร์มทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงได้แก่ แท่นยิงเคลื่อนที่ภาคพื้น Mobile Launcher ติดตั้งบนรถบรรทุกยุทธวิธี เรือรบฟริเกตและเรือดำน้ำรุ่นใหม่โดยใช้ระบบปล่อยแนวดิ่ง VLS แท่นยิงแบบอัตโนมัติจากฐานทัพชายฝั่งที่ใช้ควบคุมระยะไกล โดรนจู่โจมขนาดใหญ่ Strategic UAV ที่สามารถบรรทุก DP-11 รุ่นน้ำหนักเบา สิ่งนี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการเปิดฉากโจมตีจากทุกทิศทางโดยไม่ต้องเปิดเผยตำแหน่งของฐานยิง การทดสอบในสนามและการใช้งานจริง DP-11 ได้รับการทดสอบภาคสนามมาแล้วมากกว่า 100 ครั้งในช่วงระหว่างปี 2040 2043 โดยมีอัตราความสำเร็จอยู่ที่ 96%ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของระบบขีปนาวุธในระดับเดียวกัน ในการซ้อมรบครั้งใหญ่ระดับชาติในปี 2042 ขีปนาวุธ DP-11 สามารถโจมตีเป้าหมายจำลองแบบเรือเร็วและฐานขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้ภายในเวลาไม่ถึง 7 นาทีหลังจากการปล่อยพร้อมกับส่งข้อมูลการเข้าทำลายกลับไปยังศูนย์ควบคุมแบบเรียลไทม์ การส่งออกและพันธมิตรต่างประเทศ ด้วยความสามารถที่สูงและการออกแบบให้เหมาะกับเงื่อนไขสนามรบยุคใหม่ขีปนาวุธ DP-11 ได้รับความสนใจจากพันธมิตรหลายประเทศในเอเชียยุโรปตะวันออกและตะวันออกกลาง ในปี 2044 มีรายงานว่ามีอย่างน้อย 6 ประเทศที่สั่งซื้อ DP-11 พร้อมระบบยิงได้แก่ ประเทศในกลุ่มอาเซียนเช่นอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ ประเทศในยุโรปตะวันออกเช่นโปแลนด์และยูเครน ประเทศในตะวันออกกลางเช่น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ DP-11 จึงไม่เพียงเป็นอาวุธของชาติผู้ผลิตเท่านั้นแต่กลายเป็นสินค้ากลยุทธ์ที่สร้างอิทธิพลทางการทหารและเศรษฐกิจ ระบบป้องกันและการหลบหลีก เพื่อให้สามารถทะลุระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อนในยุคปัจจุบัน DP-11 ได้รับการติดตั้งเทคโนโลยีล้ำหน้าในการหลบหลีกได้แก่ การเคลือบผิวแบบ Low Absorber ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ระบบปล่อยเป้าหลอก Decoy System ที่ทำให้ระบบเรดาร์ของศัตรูตรวจจับผิดพลาด การเปลี่ยนเส้นทางแบบพลวัต Dynamic Flight Path ทำให้การคำนวณสกัดยากขึ้น คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ DP-11 มีอัตราการรอดพ้นจากระบบต่อต้านขีปนาวุธสูงกว่า 85%ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมในมาตรฐานโลก บทสรุป อาวุธอัจฉริยะที่เปลี่ยนเกมรบ ขีปนาวุธ DP-11 คือผลผลิตของการพัฒนาอาวุธที่เข้าใจทั้งด้านเทคโนโลยีและความต้องการเชิงยุทธศาสตร์ในศตวรรษที่ 21 ไม่ว่าจะเป็นในด้านพิสัยยิงความแม่นยำความยืดหยุ่นของภารกิจหรือความสามารถในการหลบหลีก มันไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่ยิงเป้าหมายเท่านั้น แต่คือระบบอัจฉริยะที่สามารถปรับตัวตามสถานการณ์รบได้แบบเรียลไทม์เป็นอาวุธที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายทางทหารและกลายเป็นหัวใจของยุทธศาสตร์เชิงลึก ในโลกที่สงครามอาจเริ่มต้นและจบลงภายในไม่กี่นาที DP-11 คืออาวุธที่ช่วยให้ผู้มีมันอยู่ในมือสามารถควบคุมผลลัพธ์ของสนามรบได้อย่างชาญฉลาดและรวดเร็ว